เราใช้ธรรมะตลอดเวลาเลยนะ ตั้งแต่ตื่นนอนมา เอ่อ ทำกิจวัตรประจำวัน อาบน้ำแต่งตัว ออกจากบ้าน ไปหาเพื่อน ไปกินอาหารกัน ไปช้อปปิ้ง แม้กระทั่งกำลังขับรถเนี่ย ตอนเนี้ยก็ต้องใช้สติแล้วก็สมาธิเบื้องต้น เป็นสติและสมาธิตามธรรมชาติในการใช้งาน สติและสมาธิตามธรรมชาติที่เราฝึกมาแล้วเนี่ยแหละ เอ่อ ตั้งแต่เด็กๆมา ฝึกการขับรถ ฝึกการมองเส้นทาง รู้ไฟ รู้จักไฟแดง รู้จักขอบเขตของการอยู่เลนขวา รู้จักอะไรต่างๆแบบเนี้ย นี่คือสติและสมาธิปัญญาเบื้องต้นสำหรับการใช้ชีวิต แล้วมันก็เป็นสิ่งที่หลายคนเป็นอยู่แล้วอะเนาะ ใช้กันอยู่แล้ว เนี่ยแหละ เนี่ย มาห้าง มาห้างหรือเดินตลาดเนี่ย มันต้องมีสติ ถามว่าทำไมต้องมีสติ เฮ้ย ถ้าไม่มีสตินี่แบบ ของทุกชิ้นขนมทุกอย่าง มันทำให้เงินเราหมด หมดออกไปจากกระเป๋าได้เยอะมากนะ ถ้าเราเดินอย่างไม่มีสติ เนี่ย เพราะฉะนั้น เราจะทำอะไร มันต้องมีสติ เราต้องใช้สติในการดำเนินชีวิต มันต้องวิเคราะห์อะไรต่างๆ ได้อย่าง ได้อย่างดี ไม่งั้นเราก็จะแบบหลงไปกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ ที่มันเกินความจำเป็น ถ้าจะเลือกแบบอย่างโกโก้ เราจะกินโกโก้อะ สมมุติ เนี่ย มันมีเยอะมากโกโก้ ให้ดูหลากหลายชนิด ในการเลือก ถ้าเราเลือกเพราะแพ็กเกจ ถ้าเราเลือกเพราะ เอ่อ ความอร่อย เราก็จะเลือกอะไรที่เราเคยกิน หรือเราเคยลอง หรือมีคนแนะนำอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราเลือกเพราะแพ็กเกจ เลือกเพราะว่ามันสวย เลือกเพราะว่ามันแพงอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นอะไรที่แบบ มัน มันคือสิ่งเลยป้ายอะ มันคือสิ่งที่มันเกินความจำเป็นอะ มันไม่ได้เกี่ยวกับรสชาติหรือว่าความต้องการของเราจริงๆ เราจะเจอ เจอสิ่งที่มัน เอ่อ เรียกความต้องการเรียกตัณหาเราได้เยอะมาก บางทีวัตถุประสงค์เราต้องการอย่างนี้ แต่มันจะเลย เนี่ยทางเข้าบ้าน ร้านโกนิโต้เนี่ย เห็นไหมบ้านนี้นะคะ นี่ไงส่วนบ้านเรา กำลังจะไปหาเพื่อนที่นัดเนี่ยบ้านเรานะ นี่นะคะ แต่ยังไม่แวะบ้านนะคะยังไม่กลับ <laughs> เดี๋ยวจะไป ที่ร้าน โกนิโต้ก่อน นัดเพื่อนไว้เนาะ ถึงแล้ว เนี่ยถ้าไม่มีสตินะ คงขับชน จอดรถไม่เป็น นี่ขณะที่กำลังขับ กำลังเลื่อนรถกำลังหมุนล้อกำลังหมุนหักพวงมาลัยอะไรต่างๆเนี่ยใช้สติหมดเลย แล้วก็ เราสามารถจะใช้สติทำอะไรหลายหลายอย่างได้ในเวลาเดียวกัน ทั้งหยิบของทั้งจับโทรศัพท์ ทั้งปิดแอร์ทั้ง ล็อกกุญแจแล้วก็เปิด ประตูรถ แล้วก็ออกมา ก็ปิดรถเนี่ย ในขณะเดียวกันก็พูดไปด้วย สามารถทำอะไรหลายหลายอย่าง พร้อมๆกันในเวลาเดียวกันนี่คือธรรมชาตินี่คือสติตามธรรมชาติสมาธิตามธรรมชาติที่ทำแล้วมันไม่มีอะไรผิดพลาดเพราะมันมีสติอยู่กับปัจจุบันมีสมาธิอยู่กับปัจจุบันอยู่กับตัว นี่นะคะร้านโกนิโต้ เป็น เขาเรียกว่า ปักหมุดอะของจังหวัดตรังอะ ใครมาเที่ยวจังหวัดตรังก็ต้องมาที่ร้านนี้เนาะ สวย
คาเฟ่ห้องนี้นะครับ แล้วก็ร้านอาหารด้านในครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ เห็นไหม บรรยากาศดี มีของ แฮนด์ชีค ให้ดูให้ถ่ายรูป ให้เช็คอินนะคะ ไปหาเพื่อนกัน ที่นี่เจ้าของรู้จักกันดีนะคะเพราะว่าอยู่ข้างบ้าน คนงามเหรอ ฮะหันมามองหน้าทำไม ฮะ มองหน้าคนงามเหรอ เห็นไหม ฮะ เห็นไหม มันนิ่งมันมองหน้าพี่ตองด้วยเฮ้ย แล้วไงเหรอ แล้วไงเหรอ อยากกินชานมไข่มุก ซื้อไข่มุกมาเองนะ เราก็ทำ ทำยังไงหรอ ต้มน้ำมาดู ต้มน้ำแบบนี้ ในหม้อเดือด เห็นไหมน้ำเดือดแล้วเนาะ อ่าแล้วหลังจากนั้น ก็ใส่ ลงไป เอาเท่าที่จะกิน ได้ละ พอใส่เสร็จแล้วก็ หาอะไรมาคน อย่างนี้ ไม่ให้มันติด ไม่ให้มันติดกันเป็นก้อน พอคนเสร็จแล้ว ก็ปิดฝาไปเลย เหมือนหุงข้าวอ่ะ แค่นี้เอง เดี๋ยวมาทำขนมปัง ปอน กับ แป้งก่อนเนาะใช้แป้งตัวนี้แหละ มีสติในการทำแล้วจะได้กินขนมปังอร่อยๆ ใช้แป้ง สองร้อยห้าสิบกรัม ใช้ไข่หนึ่งฟอง ใช้น้ำเย็น เจ็ดสิบกรัม ใช้นมสดเจ็ดสิบกรัม อันนี้แป้งสองร้อยห้าสิบเนาะ แล้วก็ใช้เกลือห้ากรัม ใช้ยีสต์ห้ากรัม ตามนี้เลย เดี๋ยวจะทำให้ดู อ่ะ แป้ง สองร้อยห้าสิบ เปี้ย ทีนี้ สัดส่วนของไข่ ส่วนของเหลว ใส่ไปหมดแหละ เดี๋ยวจะลอง ใส่แป้งอย่างเดียว ในสัดส่วนของของเหลวที่เห็นตรงนี้นะ จะมีไข่หนึ่งฟอง มีนมสดหกสิบกรัม มีน้ำเย็นเจ็ดสิบกรัม มียีสต์ห้ากรัม มีน้ำตาล เอ่อ สามสิบกรัมหรือสี่สิบกรัมนี่แหละ ประมาณนี้ แล้วแต่คนคนชอบความหวานมากหวานน้อย ใส่สัดส่วนเข้าไปแล้วก็ตีผสมด้วยกันแป๊บเดียว ไม่ต้องตี แค่ตีให้ไข่แดงมันแตก แล้วหลังจากนั้นก็ ใส่บนเครื่องที่จะ ที่จะ ตีได้เลยนะ เสร็จแล้วก็ใส่ แป้งลงไป ใส่แป้งลงไป แป้งนี้จะเป็นสองร้อยห้าสิบกรัม แล้วก็มีเกลือห้ากรัม ใส่แป้งลงไปเลยนะ เรามาทำการตีกันเลย ใส่ การใส่ของเหลวก่อน ก่อนที่จะใส่ในส่วนของแป้ง มันจะทำให้การตีแป้งมันจะไม่ฟุ้งขึ้นมา มันจะไม่ฟุ้งแบบนี้ เห็นไหม มันจะไม่ฟุ้งเลย ตีไปเรื่อยๆ ตีไปเรื่อยๆประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะ นี่โทษที ไม่ใช่ครึ่งชั่วโมง สิบห้านาที ตีประมาณแป้งสิบห้านาที ก็รวมเป็นเสร็จประมาณครึ่งชั่วโมง ก่อนที่เราจะอบ เดี๋ยวตีตรงนี้เสร็จแล้ว เราจะใส่เนยลงไปก่อน เพื่อให้มันมีการ ฟองตัวขึ้นมาเป็นแป้งที่มันมีส่วนของน้ำมันผสมลงไป เห็นไหม เราใช้สติใช้สมาธิ ในการทำงาน ในการทำขนม ในการเดินทาง ในการขับรถ ในการพูดคุย เราใช้สติใช้สมาธิตลอดเวลา เราใช้ปัญญาในทางโลก ในเรื่องของการความรู้ข้อมูลอะไรต่างๆ ถ้าเราไม่มีปัญญาในเรื่องของเส้นทางที่จะขับรถไปไหนมาไหน เราก็จะขับรถไปไหนมาไหนไม่เป็น ถ้าเราไม่รู้เส้นทาง เหล่านี้คือความรู้ ที่เราจะต้องใช้ในการดำรงชีวิตประจำวัน มันคือปัญญาที่ใช้ในเรื่องของการใช้ชีวิต แล้วเราจะสามารถที่จะ มีปัญญา ดำเนินชีวิตได้อย่าง ราบรื่น ในส่วนของทางธรรม เราก็ต้องมีปัญญา แต่ปัญญาชนิดของทางธรรมไม่ใช่ปัญญาแบบทางโลก แต่มันจะต้องใช้สติและสมาธิ เช่นเดียวกันในการที่จะเห็น ตรงนี้เราก็ ตีไปเรื่อยๆเนาะ เนี่ย เราตีไปเรื่อยๆในขณะเดียวกันเราก็ มา ทา ขนมปังปอนอ่ะ เอาแบบคล้ายๆฟาร์มเฮาส์อะนะ มันควรจะมีในส่วนของฝาปิด ฝาปิด ส่วนที่เป็นด้านบน ถ้าเราไม่ปล่อยให้มันฟูขึ้นมา เป็นเหมือนฟูแบบพูนขึ้นมาอย่างเงี้ย หน้าขนมปังมันจะไม่แห้ง มันจะไม่แข็ง ไม่กรอบ ถ้าเราใช้ฝาปิดนะ เพราะฉะนั้นกิ๊บจะใช้ตัวนี้ ประกบเข้าด้วยกัน ตัวนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ใส่ขนมปังลงไปแล้ว แล้วก็เอาเข้าประกบ หลังจากที่ต้มไข่มุกเหมือนกับเราหุงข้าวแล้วเนี่ย เราก็ไปเปิดดู แล้วก็เอามาล้างน้ำอีกรอบหนึ่ง นี่เห็นไหม เราได้ไข่มุกแล้วนะ นี่นะคะ เห็นไหม นี่สวยๆเลย แล้วเราก็ล้างน้ำ ล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็ล้างเมือกของมุกออกให้หมดเลย เราจะได้ไข่มุกอร่อยๆไว้กิน เทมา นี่คือไข่มุก ที่เรา เอา น้ำออกไปแล้ว เห็นไหม เห็นไหม นี่ เราก็ล้างเมือกมันออก ใช้ตัวนี้นะ เพราะมันร้อนอยู่ เราก็ล้างเมือกมันออก ล้างไปล้างไป จนกว่า มันจะเหลือแต่ตัวไข่มุกที่มันไม่เป็นเมือกอะ แล้วเราก็เอามา เอาไข่มุกแบบนี้ เฉพาะอันนี้เลยไม่ต้องใส่น้ำอะไรละ เราใส่น้ำตาลทรายลงไป ใส่น้ำตาลทรายแดงก็ได้ น้ำตาลทรายก็ได้ เอาเท่าที่ความหวานที่เราชอบ แล้วก็ตั้งไว้ได้เลย ทีนี้เราก็ตักใส่แก้ว ชงน้ำอะไรแล้วมันตักได้หมดเลย ไม่ต้องไปซื้อกิน ก็มีไข่มุกกินอร่อยๆที่บ้านเห็นไหม ตอนนี้ได้ไข่มุกมาแล้วนะ นะ เห็นไหมคะ ทีนี้เราก็แค่ใส่ น้ำเชื่อม จะใส่น้ำตาลทรายแดงก็ได้ น้ำตาลทรายก็ได้นะ ใส่น้ำเชื่อม เอาเท่าที่ต้องการ ความหวานที่เราอยากได้ ใส่ลงไป เราก็คนให้เข้ากัน เนี่ยแค่นี้เอง เสร็จแล้วค่ะ ไข่มุก เสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นเราสามารถจะต้มไข่มุก ในปริมาณหนึ่งแก้ว สองแก้ว สามแก้วก็ได้แล้วแต่เราจะใช้อะ ใช้แค่ไหนเราก็ทำแค่นั้น ก็เหมือนเราหุงข้าว เราจะกินแค่ไหนเราก็ทำแค่นั้น เท่านั้นเอง เห็นไหม มีสติสมาธิปัญญาใช้ชีวิตก็ได้กินไข่มุกอร่อยๆ มีคนถามว่า ธรรมะง่ายเบอร์นั้นหรอ ง่ายง่าย ง่ายเบอร์นั้นแหละ ง่ายในเบอร์ที่ถ้าคุณรู้ระดับของธรรมะว่ามันมีระดับต้นกลางแล้วก็ ปลาย คุณจะรู้ว่าชีวิตประจำวันของคุณธรรมดาธรรมดานี่ก็เป็นธรรมะ เพียงแต่คุณไม่รู้จัก ธรรมะชนิดนี้เนี่ย มันจะเป็นธรรมะของการใช้ชีวิต อยู่รอดได้ในสังคมอยู่รอดได้ในโลกใบนี้อยู่รอดได้ในการดูแลร่างกายตัวเองดูแลจิตใจตัวเอง ทีนี้เวลาที่เจอเจอในสิ่งที่ไม่พอใจ หรือเกิดความคับข้องใจเกิดความรู้สึกไม่สบายใจอะไรบางอย่าง อันนี้จะเป็นการใช้ธรรมะในระดับที่ จะต้องเข้าไปเห็น ถ้าจิ๊บจะพูดให้ง่ายๆก็คืออวิชชาเนี่ย สูงสุดสูงสุดละ ที่เขาพูดกันในธรรมะอวิชชาคือความไม่รู้ ถ้าจิ๊บพูดถึงทางโลกก่อนนะเอาเป็นเรื่องของทางโลกง่ายๆเลยนะ มันก็มีในเรื่องของอวิชชาแต่เขาจะไม่เรียกว่าอวิชชา เขาจะเรียกว่า ไม่รู้ ไม่ได้ร่ำเรียนมาไม่ได้มีความรู้รอบตัวไม่ได้มีความรู้ทักษะในเรื่องนั้นๆจะต้องมีความรู้ก่อนแล้วถึงจะมีทักษะในเรื่องนั้นๆขึ้นมาได้อย่างเช่นการทำขนม มันจะต้องรู้สูตรมันจะต้องรู้ว่าใส่อะไรยังไงขั้นตอนเท่าไหร่ขั้นตอนยังไง มันก็จะสามารถที่จะทำสิ่งนั้นออกมาได้สำเร็จ เหมือนกัน ถ้าไม่มีความรู้ในเรื่องของการทำขนมปัง จิ๊บจะทำขนมปังออกมาได้สำเร็จเป็นไปได้ไหมมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าเราไม่รู้ ในทางโลกว่าทำยังไงเราก็จะทำมันไม่เป็น แต่ถ้าเรารู้ เราก็จะทำมันได้ เหมือนกัน ในทางธรรมก็เหมือนกัน ถ้ามันมีความเข้าใจ ในสิ่งนั้นๆแล้ว มันก็จะเกิดการทำได้ แต่ถ้ามันไม่รู้ว่าทำยังไง มันทำยังไงมันก็ทำไม่ได้มันไม่ได้รู้ขึ้นมาเอง มันเกิดจากการอบรมสั่งสอนมันเกิดจากการเห็นทางมันเกิดจากการรู้ทางผู้รู้ทางเขามาชี้บอก เพราะฉะนั้นในทางธรรมะ เกี่ยวกับของการใช้ชีวิตเนี่ยอันนี้คือเบื้องต้น เบื้องต้นของการที่เราต้องศึกษาหาความรู้ในเรื่องต่างๆที่เราจะใช้ทักษะในการใช้ชีวิต ทำขนมทำกับข้าวทำอาหาร ปลูกต้นไม้ ถ้าเรารู้เราก็ทำได้ กินชาเขียวไข่มุก ชาเขียวมันจะมีสองสี สีนี้กับสีนี้ ที่เป็นของตามมือนะ ถ้าสีนี้มันจะมีความหอม หอมเหมือนแบบหอมมะลิ ถ้าสีนี้มันจะมีเหมือนความหอมเหมือนมัทฉะ แล้วแต่จะชอบแบบไหน ชง เราชอบกินชาเขียวแบบไม่ต้องใส่นม วันนี้จะกินแบบไม่ใส่นม ได้ละ ชาเขียว แล้วเราก็ใส่ น้ำหวาน ตามที่ต้องการ แล้วก็คน ทำง่ายๆ ได้กินแหละ เห็นไหม สติสมาธิปัญญา ปัญญาที่จะใช้ชีวิตเป็น ทำสิ่งที่ต้องการจะกินได้ ทำเองได้ กินเองได้ ไม่ง้อใคร อืม ก็ใส่ไป กัน พองเต็มที่แล้วจ้า เดี๋ยวจะเอาเข้าเตาอบแล้วนะ ได้แล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นขนมปังปอนไหม ว้าว ขนมปังปอนอะ ปอนไหม ปุ๊บ อื้อหือ ต้องเคาะ เดี๋ยวนะ ยังไงดี เพราะความไม่รู้ จะออกไงอะมันแน่นอะ เพราะไง
พามา
นี่หรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เคาะมันจะ นอน เพื่ออะไรนะ ไม่ใช่เดี๋ยวมันจะพันกัน แล้วก็เคาะปิด
เพราะความไม่รู้ไหมแบบนี้
อืม
Thank you.
ขอบคุณครับ ว้าวนิ่ม นิ่มเลยแหละ นิ่มมากมาก
ค่อยมา
ฟาร์มเฮาส์อ่ะ ขนมปังปอน ฟืบเหมือนไหม นี่ นี่ ฟาร์มเฮาส์ <laughs> มันสำเร็จ คือขนมปังปอนเลยเห็นไหม มันใช่เลยหน้าตามันคือใช่เลย มีความนุ่ม แล้วก็ ยุลองมาทานเลย แล้วก็กิน อร่อย อืม โอเค สูตรนี้นะ ใครอยากได้ คอมเมนต์มาเดี๋ยวจดสูตรให้ สำคัญคือมันต้องมีภาชนะที่ปิดฝา แล้วเอาเข้าไปอบ แล้วสีด้านนอกมันก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนสีด้านในของปังปอนมันก็จะคืออย่างนี้เลย มันคือขนมปังปอนเลยแหละเห็นไหม เห็นไหม อร่อย ทานเลยอีก นี่เห็นไหมเล็กๆเลย อร่อยมากอ่ะ อร่อยจริงๆ สุดยอด
Good job.
มากินค่ะ อร่อยไหม
ไม่ชอบกินมัน
กินอะไร มันก็กลิ่นยีสต์ ถ้าจะกินแบบเอาไปอบอะเอาไปใส่เครื่องปิ้งขนมปังอะ แล้วก็เอามาทาอะไรเงี้ย แต่ขนาดที่เราหั่นอะ ไม่รู้ว่ามันใหญ่กว่าเครื่องปิ้งขนมปังว่ะ
Yummy.